อุปกรณ์ในการทำงาน กล่องใส่อาหาร ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง ควรตรวจสอบว่ากล่องใส่อาหารอยู่ในสภาพดีและสะอาด เงินสำรองเพื่อทอนลูกค้า โทรศัพท์สมาร์ทโฟน พร้อมแบตเตอรี่สำรอง รถจักรยานยนต์ที่สามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยชื่อเจ้าของเป็นบุคคลใดก็ได้ และต้องมีการเสียภาษีและต่อพรบถูกต้องตามกฎหมาย สุดท้าย ที่จับโทรศัพท์มือถือ